คือที่ไม่อยากทำมีม blue archive แบบชัด เพราะว่าถ้าแม่งไม่มีแต่มีมคนดำแม่งก็มีแต่มีมเปโด ไม่ทันแล้วชัด อันเนี้ยกูขยี้เรียบร้อยแล้ว พันสองร้อยเพชรชัด มันต้องมีมันต้องใช้ชัด มันเป็นแบบนี้ตลอดเพชรหมื่นสี่ของผม สองหมื่นสี่คือมาตรฐานชัด หนึ่งการันตีชัด
Bro พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดเทอมกูยังไม่ได้เตรียมเหี้ยอะไรเลย Bro ใจเย็นๆกูขอหยุดอีกสักสองเดือนได้ไหมกูไม่อยากไป นะ bro
ลุงคงไม่ได้เป็นคนเดียวฮะ เด็กที่ดูคลิปนี้แม่งก็เป็นเหมือนกัน หน้ามันคือหน้าที่แชท นะไปโรงเรียนตามปกตินะ เออ
What are you doing? Eating protein. Why do you ask such stupid questions, Mark? Cheers. That's the protein! It's my grandma!
เรียบร้อยเด็กอัฐิรุ่นพี่ยูเมะอร่อยไหมล่ะรุ่นน้อง อร่อยเลย ชอบ เห็นเมื่อกี้เห็นกินไปสองช้อนด้วย ปลอโปรตีนจากพี่ยูเมะ โปรตีนส่วนไหนอะแชท คุณโดบิเกมมิ่งนะฮะ เรียบร้อยเต็มปากเต็มคำได้โปรตีนสูงซะด้วย น่าจะได้จากแคลเซียมหรือเปล่าวะ ไม่รู้กระดูกอะ
เชิญมาเลยค่ะคุณเนอิสะ
ดีเลย งั้นเชิญแดก เอ้ย ทานขนมก่อนก็ได้นะคะคุณฮิฟุมิ
นั้นฉันจะไม่เกรงใจแล้ว
อะไรคือขนมเกกับน้ำเกวะ
ล่ะ
นมนะ
เรียบร้อยโดนหน่มนะ รู้หรือไม่ตรงนั้นของไดยิสะใหญ่กว่าของพ่อคุณอีก ความคิดเห็นจากโดจินเราจะไม่นับกันในคลิปนี้นะชัด ถ้ามันมาจากโดจินเราจะไม่นับ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ เด็กคือสมบัติล้ำค่า บาปที่หนักหนาสาหัสที่สุดในโลกนี้ คือการทำร้ายสมบัติล้ำค่าเช่นนั้น แปลงร่าง Cast off.
ถ้าในสมัยนั้นไม่มีใครคิดอะไรหรอก แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ย มึงเพิ่งเล่นเกม blue archive มาเนี่ยไรเดอร์คาบุโตะกูกลายเป็นไรเดอร์เปโดไปเลยเนี่ย
โนโนมิเด็กสาวบ้านรวยพ่อเป็นกำมะลอ และเธอนั้นยังเป็นผู้สืบทอดความยิ่งใหญ่ของอาบิดอสอีกด้วย รวยขนาดนี้ทำไมไม่จ่ายหนี้อาบิดอสอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมลืม แต่ที่แน่ๆเลยคือ
คือที่นางไม่จ่ายนี่ให้อาบิดอร์เพราะว่าลุงโฮเขาก็ไม่ได้อยากแบบว่า ยังไงอะคือมันจะกลายเป็นว่าโรงเรียนมันจะไม่ได้ตกอยู่ในมือโนโนมิอะสิมันจะมันเป็นเงินของตระกูลบ้านเขาอะกลายเป็นว่าโรงเรียนจะไปอยู่กับบ้านของโนโนมิแทนเนี่ย
เธอนั้นเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิรีดให้แห้ง เอาซักถังน้ำอ้อยที่ผมดองไว้ให้กับอิบุกิหายไปหมดเลย
ทำไมต้องทำไมต้องสะสมถังน้ำอ้อยให้อิบุกิวะ อ่าเช็ดเพราะเจ้านี่แกรับแต่เงินสดครับ คือมันก็มันก็ถอนเงินได้ไงโฮชิโนะเขาก็ไม่อยากให้โรงเรียนมันอยู่ภายใต้ของพ่อแม่ของ ของโนโนมิอ่ะให้อิบุกิพักบ้างเถอะ bro
โอ้ไม่ก็ตいつขี้ของกูจะแตกอยู่แล้วตอนนี้ ขี้ของกูจะแตกอยู่แล้วตอนนี้ตอนนี้กูโคตรฟ้าวกูโคตรฟ้าวตอนนี้ขี้ของกูนั้นมันจะออกอยู่แล้ว จ้ะ ตอนนี้ขี้กูแตกขี้กูแตกตอนนี้ขี้ของกูมันเหลือเต็มแพมเพิร์ดแล้ว
แม่งนักร้องกูแม่งร้องไปทุกเพลงอะแต่เพลงธรรมดายังไม่เท่าไหร่นี่เพลงเหี้ยเลย
怎么能哭呢？一切会好的，一切都去吧，你就得想着。
แล้วไม่ใช่ใครด้วยนะแม่งเป็นสปีดด้วยนะ คือน้องก็เป็นเด็กดีอะแชทกูขอร้องเถอะน้องเขาเป็นแค่เกมเมอร์ธรรมดาแชทพวกมึงนี่แม่ง แชทกูชอบรถไฟไม่ได้แบบมาย้อนแย้งเล่นๆนะกูชอบรถไฟจริงๆ เด็กไฮแลนเดอร์เนี่ยกูชอบ แต่กูชอบเพราะว่ามันเป็นรถเรียนการรถไฟ มึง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 เข้าใจกูใช่ไหมอย่าให้อย่าให้พี่อย่าให้เห็นพิมพ์คำว่าเปโดนะสัสสุขใดเล่าจะเท่าเป ท่านข้าขอละ แค่การโรงเรียนรถไฟโรงเรียนไฮแลนเดอร์ก็ได้โรงเรียนที่อุยอันหนึ่งก็คือเรดวินเทอร์
にゃーにゃー、高梨星野だよ。よろしく。
สอง เลขสอง นะผมอยู่เลขสองแชทผมรอดผมรอดผมรอดจากโฮชิโนะโฮชิโนะตามหาผมไม่เจอเว้ยเทคนิคอะไรเนี่ยสู้กูไม่ได้หรอกผมเลือกทุกที่ที่มีเตียงโอ้โหงั้นพี่ชายอาจจะไม่รอดนะผมไม่ซ่อนเดินไปหาเลยอันนี้เขาน่าจะเก่งเขาน่าจะเก่ง tactical พอๆกันกับโฮชิโนะ ตรงไหนก็ได้ไงแชทอืม แต่ผมนี่ไปอยู่ตรงระเบียงเลยเผื่อ ออกทางอื่นไง
โมโมอินักแพร่มแรปนิก้าที่เรียกได้ว่าเป็นตัวโจ๊กของเกมนี้เลยก็ได้ ก็นะมีมติดตัวเยอะขนาดนี้คงไม่แปลกหรอกบางคนรู้จัก blue archive เพราะเธอนี่แหละ แถมเธอมีแฝดด้วยนะนิสัยต่างกันสุดขั้วเลย คนนึงก็เดินหาคนดำอีกคนนึงก็เดินหาเซนเซ
ก็บอกแล้วไงว่าน้องก็แค่เด็กดีธรรมดาคนนึงอะแชทน้องไม่ใช่แบบน้องเป็นแค่เกมเมอร์ส่วนแฝดเขาก็ เป้าหมายเขาชัดเจนอยู่ก็ตรงตามในคลิปอะแชท
せ、せ。
แต่แบบแรกฟังเป็นเซตหย่อนะจริงๆพูดจริงๆนะ อยู่ๆวาคาโมก็เซียนจอยขึ้นมาทันทีแชทบนหัวเซนเซคืออะไรอ่ะ อืม พี่ชายไม่ได้เล่น God of War ผมเขาผมผมเข้าใจว่าจะอาจจะไม่เข้าใจ แต่ต้องแต่ต้องพูดว่าแต่ต้องพูดว่าเออมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นใช้จอยอย่างคุ้มค่าไม่ทะเลาะกันในห้องเรียน ผู้หญิง คือคือเข้าใจในใน Invisible นะ แต่ว่าฝั่งผู้หญิงคือเหมือนเหมือนตัวมึงในอีกจักรวาลหนึ่งเดินมากระทืบมึงอะ อารมณ์มึงอยู่ในห้องเรียนแล้วแบบตัวอีกตัวมึงในจักรวาลหนึ่งเดินมาตบมึงจากอีกห้องเรียนของอีกจักรวาลหนึ่ง
先生、星野先輩、白子ちゃん。おお。
คือเส้นประสาทในสมองอยู่ก็วิ่งปื๊ดขึ้นมาเลย เจอเจอโดโนมิอะ ใช่ไหมใช่ไหมพวกมึงพวกมึงเส้นประสาทวิ่งที่โนโนมิใช่ไหมโนโนมินะโนโนมิโอเค รู้เรื่องตรงข้ามกับฉันเลย พี่ชายพี่ชายพี่พี่ชายสมองนั่นน่ะใครอ่ะ
Stefano, make the hoop smaller.
Like this?
Smaller.
Like this?
Stefano.
อะไร อะไร อะไรเล็กลง หัวโล่ใช่ไหม หมายถึงหัวโล่บนหัวเปล่า มันก็ขนาดเท่ากันนะแชทปฏิกิริยาของผมหลังทราบว่าเพื่อมันค้นหา blue archive ibuki อาร์ สามสิบสี่ ผม กูเข้าใจกฎที่สามสิบสี่แชทไอ้เหี้ยแต่มันอิบุกิโอ้ fuck
Seventeen thirty, yeah. I, I'm like, it was so good.
เท้าเล็กไงแชทพวกน้องๆมีจุดอ่อนเท้าน้องค่อนข้างเล็กแชทกูไม่อยากคิดในเชิงนั้นนะแชทกูขอร้องละกูขอร้องเข้าใจว่ามันมีกินสามแบบแล้วมันก็แดกสามแบบจริงๆนะไอ้ชาติสุดท้ายไม่น่ากลัวว่ะ เพื่อนทำไมดูถึงเซ็งจังว่าวันนี้กูแค่แค่เซ็งลมในเกมนิดหน่อยลมในเกมที่ว่า คือมึงจะคาดหวังให้ลมมันทำอะไร พัดน้องปลิวไปเลยหรือไง หรือมึงต้องการอะไรกันแน่แชท ผู้เล่นอาร์คายโดยเฉลี่ย เออ ต้องกูกูยอมรับจริงหนึ่งนั้นมันก็เป็นกูแหละ มันแอบแบบเซ็งนิดนึงแบบว่า แบบว่าเห็นลมมันพัด ลมเย็นกลัวน้องเป็นหวัด อ้ายใจเย็นอ้ายนั่นเด็กนะอ้าย เนี่ย กูเจอคนธรรมดาสักทีเนี่ยเนี่ยกูเจอคอมเมนต์ธรรมดากับเขาทีเนี่ย โอ้
买
ไม่
买那个，
ไม่ไม่
买那个。
ไม่ไม่
ลองพูดเต็มๆก็คือโมโมอิก็น่าจะหน้าเขียวอะจริง
ไม่
เรียบร้อยค่ะโดนเก็บไม่รอคำตัดสินอะไรทั้งนั้นชัด คือจริงๆจะจะว่าไปแล้วมันก็นะถ้าไปท้าเซนเซก็เซนเซก็เอาเรื่องเหมือนกันนะกูกูยอมรับว่าอันนี้ ไม่ไม่ปฏิเสธเลยคืออะไรครับงงผมไม่เคยเล่นคือไอฉากเนี้ยแม่นางเขาแบบว่า ไม่ให้เซนเซเข้าไปพบกับคนสำคัญอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนางก็เลยบอกว่าเออมึงก็ลองเลียเท้าสิเดี๋ยวให้เข้าไปเลยจางก็แบบได้ แต่โปรไฟล์พี่ชายก็ก็น่าจะเล่นมาได้สักพักแล้วนะดูจากสภาพเนี่ยนะ อะแล้วชัดอลิสิจะก่อกบฏแล้วชัดน้องมากับระเบิดนิวเคลียร์แล้ว
どうしたのお兄ちゃん。ちょっと興奮した。
คือถึงเคเป็นร่างนี้มันก็เอาใช้ได้ใช่ไหมชัด แชท นายก็รู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอ่ะ หักได้เลยนะน่ะคอมเมนต์ไม่จะไม่มีใครแบบว่าล้อล้อโยกะร้อยโลเลยเหรอ
เอาละเอาละนี่คือคำถามจิตวิทยาคุณจะเลือกอะไรระหว่างอิบุกิสุดน่ารักหน้าต่อกับฮานาโกะ
ฮานาโกะ
ฮิคาริจอมคันหรือโนโนมิลูกเสียกำมะลอ
โนโนมิแชท ทำไมกูแพ้ทุกครั้งเลยวะ อ๋อ
โคโคหน้ามะพร้าวสุดอร่อยหรืออาคาริที่พร้อมจะกินคุณ
อาคาริก็ได้
ชุนวัยเด็กหรือโนอา
โนอา
ถ้าคุณเลือกสีแดงทั้งหมดยินดีด้วยคุณได้นอนในคุกกับผมถ้าคุณเลือกสีฟ้าทั้งหมดยินดีด้วยคุณเฮ่งตาย
แน่นอน จะแบบไหนกูก็จบไม่ดีทั้งคู่อะแชทใครเลือกฟ้าทั้งหมดมาทางนี้ผม ผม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 เลือกฟ้าผมเลือกฟ้า ผมงอกเซนเซไงเซนเซอายุเยอะขึ้น นะผมงอกสีขาวมันยาวมาตัดผมเปล่า มันอาจจะยาวหน่อยบางทีบางทีเซนเซคนนี้เขาอาจจะไว้ผมยาวสภาพกูพาตำรวจไปหาเพื่อนเพราะเพื่อนมันกำลังจีบเด็กเหตุการณ์ที่ว่า
พระอิศวรมาคืนแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เข้าไปเข้าไปเมียจ๋ามันไม่ใช่อย่างที่คิดเขาพยายามบอกปฏิเสธแล้วแต่อีพวกนี้มันบังคับเขาไม่รู้เรื่องนนทกตกลงกับพระอุมาว่าถ้านนทกพาพระอุมามาส่งนนทกจะได้เบอร์สาวโสดสวยๆบนสวรรค์ นั่นก็หัดเคาะประตูบ้างสิว่า
เรียบร้อยแชทค่าหนังค่าข่าวแชท อย่านะมึงอย่านะโทรหาตำรวจด้วยนะ เราเซนเซที่เตรียมเพชรไว้สุ่ม สามจุดห้า ไว้แล้วแต่อโรน่าก็เตรียมแฟ้มฟ้าไว้ฟาดหน้าจนหมดแล้วด้วย ที่ต้องใช้บัตรผู้ใหญ่ซะแล้วสินะ ต้องสั่งสอนด่วนแชทต้องสั่งสอนด่วนเลย ไม่งั้นคุณจะได้แต่แฟ้มฟ้านะคุณยอมเหรอ ทุกวันนี้แทบจะขายแท็บเล็ตแลกเพชรแล้วล่ะผมเองก็เหมือนกันฮะอีกนิดเดียวนี่กูจะขายแท็บเล็ตทิ้งแล้วเนี่ยเซนเซคุณดูอยู่หรือเปล่า หลังจากนี้ผมกับนักเรียนแสนน่ารักของคุณนั้นจะทำแพนเค้กกันครับ เซนเซ สุขสันต์วันเกิดเซนเซโอ้คลิปใครวะเนี่ยโอ้โหแม่งเสียงโคตรสุดยอดเลยแม่งกดไลค์ชัดนี่นี่กูกดให้ตัวเองด้วย
君は気づいてないでしょ。君は気づいてないでしょ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วทำไมอยู่กับมิกะด้วยอ่ะ มึงร้องจากไอ้เพลงนั้นใช่ไหม
ปิดปากเขาทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ยอมหยุดพูดเลย
แม้แต่ตอนสลบงั้นเหรอ
โดยเฉพาะตอนที่มันสลบนั่นแหละ บอกแล้วให้ปิดปากมันแน่นๆ
เนี่ยมันต้องเป็นคนยังไงหรือแบบแชทมึง มึงต้องให้น้องเป็นคนยังไงวะแบบว่าแม้แต่ตอนที่หลับแล้วอ่ะตอนที่สลบก็ยังพูดคำนั้นออกมาได้อ่ะมึงต้องให้น้องเป็นคนยังไงวะแชท คือมึงอาจจะไม่ได้โหดเท่านี้หรอกตอนมึงเข้าหาแมวอะแต่ว่าเออจะ simulate ว่าเนี่ยตอนแมวเห็นมึงเข้าหาก็คงประมาณนั้นมั้งเวลาเข้าหาน้องแมวเข้าหาดีๆแชท เออน้องจะได้ไม่กลัว
踊ってない夜を知らない人とかこの世に一人もございません。踊ってない夜を知らない。踊ってない夜が気に入らない。踊ってない夜を知らない。
เนี่ยคุณทำให้น้องกลายเป็นคนแบบว่าชอบพูดแต่เรื่องอย่างนั้นเนี่ยจะโดนคนดำลงปรับทัศนคตินะแชท คิดมาไม่คิดเนี่ยไม่งั้นน้องอาจจะโดนปรับทัศนคติอีก อ่าเช็ด นั่นเหมือนซะด้วยความทรงจำกลับมาเลยเนี่ย <laughs> ต้องบอกซาโอริที่เข้าไปเรียนทรินิตี้ว่า ถ้าไปเจอพวกชายแปลกๆอย่าไปเข้าหา รวมเพลงลูกทุ่งม้วนๆนะ พลาน่ากูแม่งกลายเป็นขวัญใจเพลงลูกทุ่งไปแล้วว่ะแชทนี่เซนเซเคยเห็นออบูป่ะล่ะนี่ไงล่ะคือความหมายที่แท้จริงของ Blue Archive เซนเซถึงขั้นฝันร้ายกันเลยทีเดียวแชทร้องเลยเป็นกูก็ร้องนะดีนะเจอแค่ในฝันจากน้อยมันก็ต้องมีสักหนึ่งทองอ่ะไอ้เหี้ยแม่งออบูคงเป็นไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยหรือเป็นไปได้วะ วันนี้ผมจะมาเลี้ยงเด็กยากไร้กันนะครับ เออให้มิสเตอร์บิทจัดการเลยสร้างโรงเรียนใหม่เลยขอแบบหรูๆเลย ทำให้สี่คนนี้มีอนาคตที่ดีทีใช่แล้วผมเป็นเซนเซ เกย์ เกย์ เกย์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 สรุปคือเป็นเกย์หรือเป็นเซนเซนะกูขออีกทีดิ ความจริงแล้วเซนเซเป็นอุลตร้าแมนซีโร่ฮะแชท ไอ้ซีโร่แข็งแกร่งสุดแชทเถียงกูได้อุลตร้าแมนเถียงกูได้ซีโร่แข็งแกร่งสุดเฮ้ยนั่นแมวใช่ไหม ถ้ามีแมวตัวใหม่เข้ามาในเกมนี้น่าจะเสร็จคายโกะแน่นอนนะแชท
ตีกดจริงๆอยู่นี่ ข้อแรกเลยนะ ไอวอต้องไว ข้อที่สองขาต้องแข็งเชิงต้องหนา ข้อที่สามคืออะไรเหลี่ยมต้องเป็น มุมต้องได้ ข้อที่สี่คืออะไรหัดไม่ได้ จับจังหวะ จับการเล่นหนักโตต้องเป็น ข้อที่ห้าเล่นเกมต้องเป็นอ่านวงต้องขาด ข้อที่หกต้องสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส มีความคิดเป็นของตัวเอง ข้อที่เจ็ดเข้าใจในตัวเกมคำนวณการเล่นหนักโต ข้อที่แปดใช้สมองในการเล่นหัวคิดต้องดีไหวพริบต้องไว ข้อที่เก้าถ้าทำข้อแปดไม่ได้ไล่แก้ใหม่ตั้งแต่หัวจะดดไป บี วาย
เนี่ยอยากให้ลูกพี่ผมสอนดิ เออถ้าจะเล่นให้เก่งๆนะ Free Fire เนี่ย นะลูกพี่ผมสอนแล้วเนี่ยทำตามด้วยอ่าไปทำวนใหม่เลยถ้ามึงทำทำทำที่ว่ามาไม่ได้อะนี่พี่ให้แล้วก็รีบๆรับไปด้วยกูปวดแขน figure เหี้ยอะไรหนักร้อยกิโล ทำตามแบบเรเบคก้าของจริงไงพี่พี่สาวมันจะต้องหนักอยู่แล้วอ่าถ้าพี่สาวถือพี่สาวถ้าพี่สาวจะให้ผมพี่พี่สาวต้องมีความพยายามมากกว่านี้อะไรคือมันจะมีคนอยู่สองประเภทแชทถ้าแม่งเจอนักเรียนใหม่อ่ะแม่งจะหาเลยว่าเอ้ยนี่มันปืนอะไรวะกับอีกแบบนึงก็ นนั่นแหละแชท
เพราะว่านายเป็นเปโดถึงได้เล่นบูอาไคงั้นเหรอ หรือเพราะเล่นบูอาไคนายถึงเป็นเปโดกันแน่
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะเฮ้ยชิบหายกูไม่ใช่กูเจ็บแต่กูเจ็บใจแทน
ชิบหาย
ผมเข้าใจว่าลุงโหด แต่อย่าลืมนะฮะนั่นนักเรียนนะแชท เรียบร้อยฮะโดนตามระเบียบด้านปกติชิล งานฟาร์มส่วนมาก ชิลโอ้โหผู้ประกาศจับ ชิล arena อันนี้เราต้องพูดให้ดีชัดถ้าคุณอยากได้เพชรคุณก็ต้องเล่นคุณก็ต้องศึกษากันนิดนึงใช่ไหมเออมีเพชรเก็บหาตัวดีๆแต่มันก็สู้พวกไอ้พวกวานข้างบนไม่ได้หรอก
มึงจะโตครับ มึงลอยอากาศได้มึงมึงนึกว่ามึงเท่หรือไงวะ
ใจเย็นๆพี่โบยพี่ใจเย็นพี่ชาย
ไอ้ไม่มีปัญญาไอ้
ไอ้ต้องพูดว่าพี่สาวใจเย็นพี่สาว
กูเล่นซ่องตายหมดนะกูเจอแต่มึงไอ้โป
พี่สาวใจเย็นพี่สาว โอ้โห
โปครับ
ดีนะแม่งมีดีนะแม่งมีเซ็นเซอร์ให้เนี่ย
ครับแกนะครับแกนะครับเกมไอ้ตัวนี้นะถ้ามันระบาดนะอาจจะมีคนตายเกิดขึ้นนะเกมครับแกนะครับ
天罰の光を。
อ๋อ กูพอแล้วชัดขอให้บัวคาร์มันมีแค่ part เดียว เหตุผลเดียวที่กูจะไปต่อได้ก็คือ ยอดวิวคลิปนี้ถึงแสนเพราะงั้นอย่าให้คลิปนี้ถึงแสนนะแชทผมไม่อยากทำพิมพ์บัวครับต่อ กูไม่อยากโดนหาว่าเป็นเปย์ด้วย